ดาวน์โหลด แนะนำเนื้อหา PHP เบื้องต้น เปิดวิดีโอสไลด์ โอเค เนื้อหาอันนี้เป็นเนื้อหา PHP เบื้องต้นก็ เป็นคอร์ส จะแบ่งเป็นตั้งแต่ รู้จักกับคำสงวน การตั้งชื่อ Data Type การกำหนดตัวแปร เรื่องของ Array Array จะมีหนึ่งมิติสองมิติ ในตัวอย่างก็จะมี Array หนึ่งมิติแล้วก็สองมิติ แล้วก็จะมีให้ไอเดียไว้ถึงเป็น Array สามมิติ เวลาเราทำงานถ้าใช้ตัวแปรเป็นการ define ค่าเป็น Array เนี่ย โปรแกรมมันจะทำงานได้เร็วกว่าการที่เราไปกำหนดตัวแปรแบบ ปกติ ปกติก็คืออย่างกำหนดเป็น string เป็น integer เป็นอะไรพวกนี้ พวกนั้นมันจะเก็บค่าได้แค่ค่าเดียว แล้วก็เวลาเข้าถึงตัวแปรแต่ละตัวก็เสียเวลาเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรที่เก็บใส่เป็น array ได้ก็พยายามเก็บใส่ array ไว้ อย่าง programming ที่ มีการ optimize code ดีๆก็ส่วนใหญ่ก็คือจะ เก็บค่าตัวแปรใส่ array หรือว่าใส่ object ไว้ นี้เป็นที่มาของ PHP จริงๆปัจจุบันเวอร์ชันเท่าไหร่ ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ แล้ว ทีนี้มาข้ามมาถึงเรื่อง Array เลยนะครับ Array เป็นตัวแปร ชนิดหนึ่ง ที่เก็บข้อมูลเป็นชุดๆ เรียกว่าเป็น compound type เก็บข้อมูลเป็นชุดๆ หมายความว่าไง หมายความว่าตัวแปรหนึ่งตัวเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่าหนึ่งค่า แล้วก็ในหนึ่งค่านั้นก็จะแยกออกมาเป็น value value คือค่า แล้วก็ index index ก็คือการกำหนดว่ามันคือตัวไหนในตัวแปรนั้น เพราะว่าตัวแปรเรามีแค่ตัวเดียว แต่เก็บค่าได้มากมากกว่าหนึ่งค่า เพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรมาระบุมันว่า มันคือตัวไหน ตัวที่จะมาระบุมันก็คือ index หรือว่าเรียกว่า key ก็ได้ กับอีกอันหนึ่งก็คือ value ของมัน value ก็จะเป็นพวก string พวก integer พวก array ด้วยกันเองก็ได้กำหนด array ซ้อน array ก็ได้กำหนดเป็น object ก็ได้กำหนดเป็น result การ connect database ตำแหน่ง pointer อะไรก็ได้ได้หมด ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆก็คือตัวแปร array หนึ่งตัวเก็บค่าได้มากกว่าหนึ่งค่า แล้วก็ค่าที่มาเก็บในตัวแปร array จะเป็น data type ชนิดไหนก็ได้ นี้มาดูภาพของตัวแปรนะครับ สมมุติเรากำหนดตัวแปรขึ้นมาตัวแปร array ขึ้นมาหนึ่งตัว เป็น array หนึ่งมิติ รู้ได้ไงครับหนึ่งมิติ ก็สังเกตจากวงเล็บตัวนี้เห็นไหมวงเล็บจะเป็นวงเล็บเหลี่ยม แล้วก็มี single quote แล้วก็มีตัวหนังสือหรือตัวเลขก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็กำหนด array หนึ่งตัว index คืออะไร index คือ a ค่าของ index เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ก็คือตัว value ตามตัวอย่างตะกี้ที่เราพูดมาตัว index index คือ a value คือ หนึ่งร้อย ตัวที่สอง array ตัวเดิมเห็นไหม a a var ศูนย์เท่ากับสองร้อย a var b เท่ากับ name ตัวนี้ a var a var c เท่ากับ array ตัวนี้เป็น array ซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอันนี้ยังไม่ต้องสนใจก่อนอันนี้จะยากไป อันนี้เป็น array หนึ่งมิติข้างบนสามตัวหนึ่งมิติ วิธีการกำหนด array กำหนดได้สองแบบ ก็คือกำหนดแบบตะกี้ตามสไลด์แรกกับอีกแบบหนึ่งก็คือ การกำหนดโดยใช้ฟังก์ชัน array ตัวที่สองตัวนี้ดูจากตัวข้างบนก็ได้ นอกจากสองแบบแล้วยังกำหนดได้แบบ index แบบ auto แล้วก็ index แบบกำหนดเอง ตัวข้างบนคือกำหนดแบบใช้วงเล็บ เป็นตัว control ว่าตัวนี้คือตัวแปร array นะ PHP จะรู้เองว่าพอประกาศ dollar sign a var วงเล็บเปิดปิด ตัวนี้มันรู้แล้วว่ามันคือ array ค่าของตัวนี้ก็คือ my ตัวที่สอง a var ค่าของมันคือ php เพราะฉะนั้น index index ปล่อยว่างไว้ อันนี้ปล่อยว่างไว้ ถามว่าอ้าวแล้วมันไม่ซ้ำกันเหรอ มันไม่ซ้ำนะครับ PHP มันฉลาดพอที่จะรู้ว่าตัวแรกคือศูนย์ตัวที่สองคือหนึ่งเพราะฉะนั้นคีย์ของเราก็จะมีสองตัวละ มีศูนย์กับหนึ่งเช่นเดียวกันถ้าประกาศโดยใช้ฟังก์ชัน array ในการประกาศตัวแปร array ก็จะได้ avar เท่ากับ avar my แล้วก็ comma php บรรทัดนี้กับบรรทัดข้างบนเนี่ยได้ผลเหมือนกัน ก็คือได้ avar ที่ index ศูนย์เท่ากับ my index หนึ่งเท่ากับ php ต่อไป เป็นการกำหนดแบบระบุ index ให้กับตัวแปร array เลย ก็คือตรงนี้เราจะใส่อะไรลงไปก็ได้ a b c d z ถึง z เป็น string อะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวเลขก็ได้ ถ้ากำหนดแบบใช้ฟังก์ชัน array ก็จะประกาศว่า ar เท่ากับ array วงเล็บเปิดปิด เปิดปิดนะครับ โอเคไหม ต่อ ทีนี้มาดู array หลายมิติบ้าง หลายมิติก็กำหนดง่ายๆ ก็คือใส่วงเล็บเหลี่ยมเข้าไปเรื่อยๆ อยากได้กี่มิติก็ใส่เข้าไป ถ้าวงเล็บเหลี่ยมแล้วไม่มีอะไรอยู่ข้างในหมายความว่า index มันจะ auto อย่างเช่น มีวงเล็บเหลี่ยมสองอัน my php เอ่อ my ตัวที่สอง php ตัวที่สาม my php ตัวใหญ่ ทีนี้เราลองมาเดาว่าความหมายมันคืออะไรนะครับ index ตัวนี้คือ
ศูนย์
ศูนย์ตัวนี้คือ
ศูนย์
ตัดมา index ตัวนี้คือ
ศูนย์นะคะ แล้วนี้หนึ่งแล้ว
ไม่ใช่
นี้หนึ่ง
ใช่ ต้องนับมาจากตัวข้างหน้า นี่คือศูนย์
นี่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง ตัวนี้คือ
ศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่
เอ้ย
ศูนย์ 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 เพราะมันมีแค่ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวแรกไม่มีทางเป็นสอง สาม สี่ไปได้ เราต้อง เอ่อเข้าใจว่าตัวแรกเนี่ย มัน ไม่ได้ซ้ำกัน ถ้าตัวนี้ศูนย์
อืม
ศูนย์ ถ้าเราตั้ง a var ศูนย์ a var ศูนย์ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ หนึ่ง แต่ ตามความเข้าใจของมันก็คือจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง index มิติที่สองก็จะเป็น ศูนย์ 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 เช่นเดียวกันในการสร้างแบบ ฟังก์ชัน array ก็ได้ค่าเหมือนกัน ก็ถ้าจะใช้ array สองมิติก็คือเอา array ซ้อน array array นี้ก็เป็นฟังก์ชัน array มาซ้อน array แต่ว่าไม่แนะนำให้เขียนวิธีนี้นะครับ เวลาเขียนจริงงงตายเลยมาเขียนแบบนี้เสียเวลาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่การทำ array หลายมิติเนี่ยจะมาจาก loop เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างที่ติดอยู่ตะกี้ อันนี้ลองดูเป็นการกำหนดค่าเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเรากำหนดค่าลงไปเองกำหนดอะไรก็ได้ ไม่ต้อง worry มัน ไม่ต้องสนใจมัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ถ้าเป็นตัวเลขก็ กำหนดลงไปเองได้เลย ไม่ต้องมี single quote double quote แต่ว่าถ้าเป็น ข้อความก็ใส่ single quote ไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ เป็นฟังก์ชันของ array
เดี๋ยว ย้อนกลับไปก่อน แล้วแล้วอันเนี้ยสมมติอันเนี้ยมันเป็นของอันนี้ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นของอันนี้
เป็นของทั้งสองตัว
อ๋อ
ต้องระบุทั้งสองตัวถึงจะได้ค่าค่าเนี่ย
ที่มันเป็น ที่มันเป็นตำแหน่งใช่ไหมคะเวลาเราประกาศออกมา
ใช่ครับ เหมือนกับว่าคอสพิกัดตอนนี้กลายเป็น x y แล้ว
อ๋อ
ถ้ามิติเดียวก็คือสมมติเราบอกว่าไปแนวแกน x อย่างเดียวอันนั้นคือมิติเดียวจุดตรงไหนก็คือ ตัว y เป็นศูนย์ตลอด x ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันคือเป็น เป็นอะไรเป็นตาราง ต้อง
Y
เป็น x y ต้องระบุเป็นสามตัวถึงจะได้หนึ่งค่า
อันแรกเป็นคอลัมน์ อันแรกเป็นแถว
ไม่ต้องสนใจว่าอันแรกคือแถวหรือหลักแต่ว่าต้องระบุทั้งสองตัว มันคือค่าที่อยู่ในตาราง ถ้าอยากจำแบบนั้นก็จำแบบนั้นได้ขีดกลางขีดไปทางแกน x ก่อนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเป็นแกน y ถ้าจะมองในตารางก็เป็น row column
แถวไม่ค่อย
row กับคอลัมน์ก็แล้วแต่ว่าอยากจะมองเป็นแกนหรือว่าอยากจะมองเป็น row คอลัมน์ ถ้ามองเป็น row คอลัมน์เนี่ยความเข้าใจเราจะจบแค่ array สองมิติเพราะว่า
อืม
มันไม่มี มิติที่สามแต่ว่าถ้าทำความเข้าใจโดยใช้คำว่าแกน x แกน y เนี่ย พอมีมิติที่สามเราสามารถเพิ่มแกน z เข้าไปได้ ก็พยายามใช้ ควรจำแบบไหน
แนวที่สามที่สอง
อืม
เป็นแกน
ควรจำในแนวแกนนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงส่วนใหญ่จะใช้ในลักษณะเป็นตาราง ก็คือในการระบุตารางว่าสมมติเราอยากจะเอาข้อมูลจากโรนี้คอลัมน์นี้ออกมาแสดงเนี่ยเราก็ต้องระบุเป็น ตำแหน่งโรคอลัมน์ แต่จริงๆมันก็เหมือนกันแหละถ้าสองสองมิติอ่ะ โอเค ทีนี้กลับมาดูที่ ตัวอย่างของในหน้าเว็บนะครับกลับมาที่ mindphp ดอท คอม แล้วก็ การใช้งาน array ที่ติดอยู่นะครับ อันนี้ เราบอกว่า my array ศูนย์ index ที่ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ตรงนี้บอกว่า echo number element เท่ากับอันนี้เป็นเชื่อมนั่นเองนะครับเขา my array ตัวนี้จะได้ค่าออกมาคือ
หนึ่ง
หนึ่งนะครับเพราะว่า array ตัวนี้มี สมาชิกหนึ่งตัว ต่อมาประกาศ array เพิ่มสมาชิกเข้ามาอีกหนึ่งตัว ตรงนี้จะกลายเป็น
A B C
ได้ค่าอะไร
อ๋อถ้าค่าค่าจะได้สอง
ได้สอง ถัดมาเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวตัวนี้ค่าก็จะได้ ถัดมา ประกาศเพิ่มโดยไม่ต้อง โดยให้ PHP เข้าใจเองว่ามันจะมี index ที่เท่าไหร่ให้ PHP เข้าใจเอง ตรงนี้ถ้าเราเดาก็คือมันก็จะเป็นมิติเอ่อเป็น index ที่เท่าไหร่
สาม
สาม มีค่าเท่ากับ
สิบสามบวกสิบ
สิบสามบวกสิบเท่ากับ
เท่ากับสี่สี่ค่ะถ้านับหนึ่งสองสาม
จำนวนเท่ากับสี่ค่าของตัวมิติที่ index ที่สามก็คือจะมีค่าเท่ากับยี่สิบสามถ้านับจำนวนใช้ฟังก์ชันเขาก็จะได้ยี่สิบสี่
สี่
สี่ ต่อมาตัวนี้ใช้ฟังก์ชัน for loop for loop ก็เป็นคือก็คือเป็นการวน loop ธรรมดา dollar sign i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่าสี่แล้วก็ i บวกบวกตรงนี้เขาก็ echo a var ข้างบนพอ echo loop แรกก็คือ index ศูนย์ก็จะได้ค่าแรกออกมา loop ที่สอง i ก็จะกลายเป็นหนึ่งก็คือ index หนึ่งของตัวแปรนี้
อืม
ก็จะได้ค่า
สี่
abc ออกมา ก็วนไปเรื่อยๆจนค่าสุดท้ายก็คือ index สาม
ยี่สิบสาม
ค่าของมันก็คือยี่สิบสาม
อ๋อ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
ปิดวิดีโอก่อน